สวัสดีครับแอดมินโปรเบเกอร์นะครับจากเพจ JSB Trading นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว RELAY หนึ่งตัวนะครับเป็นตัวปรับนอกนะครับ ตัวปรับกระพริบจะอยู่ข้างนอกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อให้ดูนะครับ นี่นะครับ กระพริบนะครับ ปรับความเร็วก็หมุนด้านบนนะครับ หมุนหมุนหมุนครับเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้แสบตาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆปรับหมุนกลับคืนกระพริบช้า นี่สุดแล้วนะครับแค่นี้นะครับ แล้วค่อยๆหมุนนะครับเร็วขึ้น เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้ว บางคนถามนะครับว่าถ้าเกิดเสียบผิดด้านนะครับเป็นยังไงไม่เป็นไรนะครับแต่แค่มันไม่ช็อตนะครับ แต่มันไม่กระพริบนะครับ มันจะค้างอย่างนี้นะครับนี่นะครับปรับไปทางไหนมันก็ไม่กระพริบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับแสดงว่าท่านเสียบสายกลับด้านนะครับเหลือไปต่อผิดนะครับ แค่กลับนะครับ นี่นะครับ สลับสายกลับมานะครับนี่นะครับกระพริบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ สนใจ RELAY ปรับนอกนะครับตัวสีน้ำเงินของเรานะครับ สอบถามฝ่ายขายของ JSB ได้ทั่วประเทศนะครับ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @JSB Trading นะครับ ขอบคุณครับ